สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านของเจ๊ตู่พารวยนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้า ศูนย์หก และ เก้าสี่ นะคะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปแน่นะคะ ฝากคอมเมนต์แน่พี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันนะคะ ว่ามื้อนี้แอดเดินทางมาแล้วนะคะ เจ๊ตู่เพิ่นจะให้ตัวใดนะคะ เดี๋ยวไปติดตามหวยสูตรคิดคำนวณของเจ๊ตู่พารวยนะคะท่านผู้ชม
พี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาหอดมาถึงเด้อมื้อนี้เฮ็ดจะได้สำบายดีบ่
สำบายดีคักพี่น้อง
ค่ะ
สำบายดีหลาย
งวดที่ผ่านมา ปูเพิ่นให้ตรงๆเนาะเจเนาะ
งวดที่ผ่านมาใครได้ดูคลิปบ้าง
ปา ด คันผู้ใดได้วิ่งเนาะ วิ่งเขาทั้งสามโตเนาะ
ค่ะ <laughs>
วิ่งสี่วิ่งเก้าวิ่งศูนย์แม่นว่าพี่บุญธรรม
ครับ
ค่ะ
บอเจตูก็จับให้ตรงๆอยู่ทั
แม่นจ้ะ
ครับเก้าสี่ตรงๆนะครับ
แต่ว่าโค้งสุดท้ายนั่นหกศูนย์ศูนย์หกเต็มเต็ม
แสดงว่าได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่นจ้ะ
ครับ
โค้งสุดท้ายศูนย์หกเลย
ข่อยบ่ได้มาเนาะศูนย์
แม่นข่อยบอกเจ้าอยู่ว่าให้โทรมาโค้งสุดท้ายอีกเด้อ
หก ก็ลืมโทรมาเนาะพี่น้องโอ้ย
เออศูนย์หกเต็มเต็มเลยโค้งสุดท้าย
ค่ะ
แต่ว่าก็เข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะแต่ว่า มื้อนี้เป็นจังไดคือได้เสดิร์ดมาฮอดพี่มื้อนี้ไปจังไดมาจังไดคิดฮอดคิดถึงบ่ใกล้ฮอดมื้อฮอดเว้นแล้วเนาะมื้อนี้ก็วันที่
คิดฮอดคิดถึงแหละเนาะ แม่น
วันที่สิบเอ็ดแล้วดิเนาะเจเนาะ
วันที่สิบสองค่ะ
เอาสิบสองแล้วบ่
แม่น
อ้าวข่อยหลงมื้อหลงเว้นแล้วพี่น้องเอ้ยอย่าเฝ้าด่าข่อยเด้อหมู่เจ้า
บ่แม่นว่าอั่นบ่อยากมาถ่ายเด้พี่น้อง
หมานบ่
แต่ว่ามันก็ไกลเติบก็เลยหาจังหวะมา
แม่นเพราะว่าเจตู่ช่วงนี้บ่มีเวลาไปหาหมู่เนาะบ่มีเวลาไปหาทีมงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เจตู่กับธุรกิจกับรัดโตคือกันหลายอย่างหลายแนวค่ะ
ธุรกิจหลายเด้อเจ๊ตู่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
เจตู่บนปู่กับย่าไว้บนเพิ่นบ่ให้เอิ้นปู่เอิ้นย่าเพิ่นให้เอิ้นพ่อกับแม่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้เฒ่าคัก บนพ่อบนแม่เพิ่นไว้พ่อเวทแล้วก็ปู่ย่าแถวนี้แหละบนเพิ่นไว้
ภูมิเจ้าที่จั่งซี้บ่ค่ะ
ภูมิเจ้าที่
ค่ะ
หรือว่าแม่ธรณีเจตู่ก็บนเพิ่นไว้บนไว้ตลอด
อืม ค่ะ
บนบอกว่าให้ลูกได้เด้อลูกสิเอาหมอลำมาให้เบิ่ง
ค่ะ
ให้ได้เก้างวดมันก็มาแล้วงวดที่แปดเอองวดที่เจ็ดแล้วเนาะวังหัน
อืม งวดที่เจ็ดค่ะ
ค่ะเพราะว่าบัดนี้ก็เหลือแค่สองงวด
บนไว้จักงวดเกาะ
บนไว้เก้างวด จ้ะถ้าถ้าหลังจากเก้าเก้างวดนี้ไปก็คือเฮาก็สิได้เริ่มจ้างหมอลำมาให้เพิ่นไว้ท่าให้เพิ่นเบิ่งแต่ว่าก็
ค่ะ
ครับ
วันที่เก้า วันที่เก้าหยังก็จานโก้ เก้ามกราพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ให้มาเพราะว่าเจตู่จะเปิดภูมิพร้อมแล้วก็จะทำบุญเฮียนพร้อม
ค่ะ
แล้วก็โทมจังหวะวันเกิดจานโก้พร้อม
ครับ
อื
จ้าคือวันที่เก้ามกราเนาะ
ม
ก็อาจจะเป็นหมดมื้อนั่นแหละหมดมื้อแต่จากยามมื้อเช้าไปหมดมื้อหมอลำก็ช่วงบ่ายหมอลำช่วงบ่ายเอาเพราะว่ายามมื้อแลงมาอยู่อยู่นี่เพิ่นก็สิทำธุรกิจของเพิ่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
แสดงว่าทำบุญใหญ่เนาะครับเนาะ
ก็สิซ้ำใหญ่ต่อสามอย่างควบเนาะก็สิทำ
ครับ <laughs> ปู่ย่าเพิ่นให้โชค
<laughs> เทิงอัน เฮ็ด เพิ่นให้เพิ่นให้เฮาคือเฮาก็ต้องมีสัจจะกับเพิ่น
ครับ
ค่ะ
จ้าเพราะว่าเพิ่นให้เฮาเฮาอยากได้เฮาขอเพิ่นก็ให้แหมจักสิว่าจั่งใดเนาะ
ขอเก้างวดได้มาแล้วเจ็ดงวดพี่น้องเหลือแค่สองงวดเท่านั้นนะคะ
เจ็ดงวด
เพิ่นให้ติดๆกันเลยบ่ครับเจ็ดงวดที่ผ่านมาอืม
แม่นจ้าติดติดกันห่าลางเทื่อก็ได้มาจากอาจารย์แหน่ลางเทื่อก็ได้ของเจ้าของแต่ส่วนใหญ่จะของเจ้าของเขา
ครับ ครับ
งวดผ่านมานี่เขาบนเขาล่างกันบ่
บางทีก็ แม่นค่ะว่างั้นก็ก็ช่องเจ๊ตังมาเอาต่องวดแม่นบ่ก็วิ่งเก้าวิ่งสี่วิ่งศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
ก็เข้าหมดทั้งสามตัวแม่นบ่แล้วก็จับคู่ให้ก็สี่เก้าเก้าสี่เฮาก็ต้องกลับอยู่แล้วเพราะว่าจับคู่ให้แค่สามเม็ด
ค่ะ
เจตู้ให้ตรงๆอยู่ครับเก้าสี่
แม่นบ่ค่ะ แม่นค่ะเก้าสี่บ่ค่ะ
ครับ
แล้วบัดที่นี่ก็งวดนี้ก็คิดว่าสิตรงอีกคือเก่าเพราะว่าแต่ว่าเจ็ดก่อนก่อนที่สิไปเบิ่งโตเด่นโตดังนี่โตเด็ดเด็ดนี่ก็คือให้เอาชุดเต็มเจตู่ไปก่อนเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นสูตรคิดคำนวณเนาะ
เพราะว่าเจตู่ก็ถอดออกให้อยู่แม่นแต่ว่าอันนี้คือชุดเต็มเจตู่เขียนไว้เด้อ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวเลขสูตรเต็ม
ครับ เป็นชุดเต็ม
อย่าเฝ้าอันอันอัน
ของ
ครับครับรู้เลย
อันนั้นอันนั้นชุดชุดฟันธงนะอันนี้คือชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้
ครับ
อ่าชุดเต็มนะคะท่านผู้ชม
อ สามตัวก็จะมีอยู่แค่ห้าหางนี่คือเฮาบ่ทันได้ถอดออกเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเจตู่ก็สิถอดให้ออกแค่สามหางอ่าสามตัวก็มีอยู่ซ้ำนี่
ครับ ครับ
จ้าอันอันสองตัวก็มีอยู่ซ้ำนี่แต่ว่าตัวเขียวๆนี่คือเจตู่เน้นเด่นให้
อืม เป็นตัวเด่นเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะอันนี้คือชุดเต็มเด้
ครับ
ชุดเต็มพี่น้องว่าชุดเต็มเด้อแล้วบัดที่นี่เบิ่งซ้ำนี่ล่ะชุดเต็มเนาะอันวิ่งนี่เด้อนี่วิ่งนี่คือชุดเต็มวิ่งเจ็ดวิ่งสามวิ่งห้าวิ่งเก้าวิ่งเจ็ดอันนี้วิ่งบนเก้าเจ็ดอันนี้วิ่งล่างเจ็ดเก้าห้าอันเก้าห้านี่วิ่งบนล่างนี่
เจ็ดสามห้า เจ็ดสาม
ค่ะ
เจ็ดสามนี่วิ่งวิ่งล่าง
เลยครับ
ค่ะ
วิ่งบนนี่เก้าเจ็ด
อืม
ห้านี่วิ่งบนล่างเจตู่แล้วมาจับใส่กันนี่เป็นสามตัวออกมานี่ส่วนใหญ่จะมาแบบนี้
อ
ก็เลยืเฮ็ดให้จังสี่อันนี้คือชุดเต็มเด้อพี่น้อง
ม
ครับ
เน้นๆชุดเต็มอย่าเฝ้าดา
เดี๋ยวเฝ้าได้เพราะว่ามันหลายเนาะ
กะสิฟันธงให้อยู่สามโตแม่นค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าหลายเนาะเจ๊
พอสิว่าหลายนะใส่กระสอบก็เต็มมันก็แม่นแต่ว่าก็มีชุดชุดแบบว่าเฮาถอดออกให้อยู่แม่น
<laughs>
ครับ
คือหัวให้ไปสามเม็ดแม่นบ่
ครับแม่น
ค่ะ
ก็เป้งเลยอ่ะ
อยู่ครับ กับเขาตรง
บัดนี้เจตูก็สิให้สามเม็ดอีกคือเก่าแต่ว่าหังสิมีสามตัวเหมือนเดิมสามตัวไปอีกเอามาให้เพิ่นเบิ่งชุดอัน
เอาได้เวลาแล้วนะคะ
ฟันธงบัดนี้
ๆครับ
เป็นชุด
พี่น้องเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ
คัดพิเศษนะคะ
แคปหน้าจอเอานะคะค่ะ
นี่คัดมาแล้วนะเจเนาะ
อันนี้คือคัดเด้อค่ะเด้อคัดออกมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเจตู่ก็อยากบอกฝากอยู่ว่าไปติดตามอีกคลิปหนึ่งคือว่าคลิปความฝัน ฝันตรงกันกับเลขสูตรคำนวณเจก็สิอยากเว้าเรื่องความฝันให้เพิ่นฟังพร้อม
อืม รุ่นรุ่นความฝันสิเป็นจังไดนะครับรอรุ่นจะเอาชุดนี้ไปก่อนนะครับ
แม่นอันนี้คือชุดสูตรคำนวณแต่ว่ามันตรงกันกับความฝัน
ครับ
ยังบ่บอกให้ฟังว่าตรงตัวใด
แม่นยังบ่บอกให้ฟังว่าตรงตัวใดพี่น้องต้องไปเบิ่งในความฝันอีก เพราะว่าเจคันเจตู่ฝันกับสูตรคำนวณตรงกันนี่คือเป่งเลยพี่น้อง
ครับรอรุ่นความ
ค่ะ
รอลุ้นความฝันอีกเทื่อหนึ่ง
ฝัน ครับ กายแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
อ่ะบอกตัวเลขเอฟ ซี นะเจ๊
ตัวเลขเนาะค่ะเนาะก็จะวิ่ง
ชุดพิเศษอันนี้
พิเศษเลยเด้อค่ะ เด้อวิ่งห้ากับเจ็ด
ค่ะ
ห้ากับเจ็ดนี่คือมาแน่นอน ดีบ่ดีมาสองโตคือเก่า
ครับ
จ้ะ
ดีบ่ดีห้ากับเจ็ดนี่มาสองโต จ้ะ ห้าเจ็ดห้าสาม เจ็ดสี่ให้สามหางแค่นี้สำหรับสามโตนี่เจตูจะให้เก้าห้าเจ็ดเก้าห้าสาม
ค่ะ
เก้าเจ็ดสี่
ครับ
ซ้ำนี่พี่น้องจ้ะ
ค่ะ
ถ้าถามว่าเน้นบอเจตูกันเน้นเน้นให้นี่คือตัววงกลมเนาะ
เอาสามตัวเน้นอันใดคะเจ๊
อืม
ถ้าสามตัวเน้นตัวใดก็คงจะเป็นชุดนี้ละเจเพราะว่าตัวนี้
เอาเอามาบงบงบง
เก้า
เขาเน้นแม่นบ่
เก้าห้าสาม
จ้าเก้าห้าสามแล้วก็เน้นเก้า
เอาบงไว้จักหน่อยแน่พี่น้อง
ห้าสามเอาวงกลมให้เพิ่นสันพี่บุญธรรมอ่ะ
อ่ะ งวดนี้ล่ะแตกสามตัวแน่นอน
เพราะ ขอให้มาสามตัวเพราะว่าเจตูกับบนเพิ่นไว้ว่า ถ้าเกิดได้ครบสามงวดเออครบครบเก้างวดแล้วคือเจตูจะเอาหมอลำไม่เพิ่นเบิง
ค่ะ
เดี๋ยวเจตังยังพาเพิ่นไปเบิงหม่องหันเด้อหน้าหน้าบ้านเจตูนะมีอีหยังอยู่หัน
ค่ะ ค่ะ
มี
มีหยังล่ะบัดนี้
ก็นั่นเด้ก็ตั้ง
มีหยังเนาะ
โอ
เหลี่ยมๆอยู่นั่น้เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวเลขให้
บอกครับ
เอฟ ซีเบิ่งก่อนเฮาจังไป
เออสี่ผู้สี่คนพุ่นเด้อยู่หันเอามา
ครับ ครับ
บอกเอามาเอามาเอาโชว์ซะก่อน
ตัวเลขให้เพิ่นเบิง นั่นแหละว่าเจตูขอเพิ่นไว้
อืมเดี๋ยวจังสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
แล้วก็ภูมิที่อยู่นี่เพิ่นก็ให้เพิ่นอยากเบิ่งหมอลำพร้อม จ้างหมอลำกะหมอลำกะหมอลำไอ้สายลมน้อยเพชรกะนวลเด้อค่ะเด้อแต่ว่าแม่ยิ่งนี่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาผู้ใดมา
ค่ะ
สายลมน้อยเพชรกะนวลพี่น้องพิมพ์เข้าไปว่าสายลมน้อยเพชรกะนวลเป็นผู้จังใดกะพิมพ์เข้าไปโลด
เจตูจ้างไว้แล้ว
จ้ะ
นัดไว้แล้ว
นัดไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะ
อืม
วันที่เก้ามกราค่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
ใครเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะเป็นตัวเลขของป้าตุไอเจ๊ตู่นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้าบนเข้าล่าง
ค่ะ
ศูนย์หกแล้วก็
ศูนย์หกแล้วก็เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าสี่ตรงๆเนาะ
ค่ะ ตรงๆกันผู้พันผู้วิ่งนี่สามเด้งกันยังว่าวิ่ง
ครับ
ค่ะ
ศูนย์วิ่ง เก้าวิ่งสี่
เพราะว่างวดที่ผ่าน
เขามดเลย
สายออกกำลัง
มานี่ให้
สามโต
กายค่ะ
ครับ
สามตัวนี้เลยเนาะตัววิ่งเข้าหมดเลยเนาะค่ะเนาะ
แมนค่ะเขาเมดสุโตเนาะ
อ่า
แต่บัดนี้พี่น้องกับมาไปล่อลุ่นความฝันเจตูเด้อว่าจะเป็นโตใดเนาะเพราะ
เอาค่ะ
ครับ
ว่าภายในสามโตนี่ล่ะมีแท้แต่ว่าเจตูฝันได้สามโต
สิเราให้ฟังอยู่แต่ว่าก่อนอื่นไปเจตู่ไปเบิ้งมองนั่นบัดนี้
สิเว้าให้ฟังอยู่ เพราะว่ามันหมดมันหมดเวลาก่อนแล้ว
ไปไปเบิ้ง
เอาไปไปต่อไปต่อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
สถานที่ สถานที่ที่ว่าสิเฮ็ดนี่ละ
สถานที่อันใด
มองได้ล่ะ
บ่ให้เบิ่งซื่อๆบ่ทันได้ว่าสิเฮ็ดมาเบิ่งนี่นี่มา
ให้เอาให้เบิ้ง ให้เบิ้งให้เบิ้ง
เดี๋ยวตามเจตูไปนะครับ
ตามเพิ่นไปพี่น้อง
เอาไปเป็นแนวทางเลยด้วยครับเลยอันนี้เป็นเลขของ เจตูพารวยนะครับ
มีอะไร ไหน
สังเกตเบิ่งทางหน้าบ้านเจตูเด้อติดถนนเลยเด้อ
เอา เอายังนี่
อยู่นั่นเพิ่นจะมีอยู่สี่คน
อยู่นี่บ่
แม่นค่ะ
เป็นหยังครับ เป็นภูมิเจ้าที่เพิ่นบ่
ป้าน
เพิ่นเป็นอันอันอันเพิ่นเป็นอันอันที่ข้างข้างคนค่ะ อันฝั่งทางพู้นล่ะ คือคนรวยแหละ เขาเจ้าเฮ็ดให้ญาติเพิ่นพี่น้องเพิ่นนะ
อืม เพิ่นอยู่นี่
เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นเอาเอามาไว้นี่นะข้าง้
โอ
คือแบบว่าช่วงนี้เจ๊ตู่จะฝันดุฝันเกี่ยวดุเพราะว่าเจ๊ตู่บอกว่าอั่นถ้าเกิดมีบุญบารมีสิได้อั่นอยู่นำกันอีหลีก็ให้เห็นให้นั่น
ค่ะ ให้สัมพันธ์กันเนาะ
ให้แม่นจ้ะแล้วก็คันอยากเบิ่งหมอลำอีหลีก็ให้เลขเข้าตลอด
โอ้ขนลุกเลยพี่น้องข่อย
จ้ะ
เอาจังไดคลิปนี้
เอางวดนี้ถือว่าเป็นงวดที่แปดแม่นว่าเจ็ดตู
แม่นจ้ะถ้าเข้างวดนี้คืองวดที่แปด
ค่ะ
ครับ
แม่นสิเข้าเลขฝันหรือสิเข้าเลขสูตรคำนวณก็ถือว่าเข้าแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
พี่บุญธรรมจ้านั่นแหละ
ครับแม่นครับก็ถือว่าเข้า
ให้มันสิเข้าตัวใดก็ก็ถือว่าเข้าคือเก่า
ถือว่าผู้มันให้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ปู่ย่าเพิ่นให้
ปู่ย่าเพิ่นให้เอาพี่น้องนำต่อเลขฝันเด้อบัดที่นี่เดี๋ยวเจ๊ตู่สิพา
ค่ะอาจจะได้ขอบคุณเจตูหลายๆค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาให้
ะ
เอฟ ซี เป็นแคป
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นตัวเลขแนวทางของเจ๊ตู่นะคะท่านผู้ชมค่ะพี่น้องคะเจ๊ฝ้าวไปใส่เด้อพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ยังไม่มีดวงยังไม่มีโชคนะคะแอดมีของดีมาฝากนะคะ ของดีมาฝาก เอฟ ซี จากอ่าหลวงปู่ศิลานะคะ ที่แอดไปบูชามา เดี๋ยวพี่น้องไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ ว่าของดีที่แอดจะให้ท่านผู้ชมนั้นมีอย่างแน่นะคะค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไรหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ